ตั้งแต่มีโลกโซเชียลผุดขึ้นในจักรวาลนี้ มนุษย์ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ชนิดที่เรียกว่าจะทำอะไรก็ต้องแชร์ and share บอกชาวโลกกันไปซะหมด อย่าว่าแต่ใครเลยค่ะ เขาก็เป็นล่ะ ยิ่งเรื่องอาหารการกินแล้วแล้วก็ ลองได้เข้าร้านไหนเจอเมนูสวยน่าถ่ายรูป โอ้ยน่าทานเป็นต้องออเดอร์มาด่วนๆ Route to U เส้นทางสานฝันจึงจะพาไปรู้จักกับอาชีพที่อยู่เบื้องหลังอาหารสวยๆ ผู้สร้างแรงดึงดูดนักกินยุคใหม่ ที่เรียกกันแบบอินเตอร์ว่า ฟู้ดสไตลิสต์นั่นเองค่ะ
ฟู้ดสไตลิสต์ก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งนะครับของคนที่อยู่เบื้องหลังในการนำเสนอตัวของอาหารให้มีความน่าสนใจ ที่สำคัญสุดคือสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวอาหารจานนั้นๆเองนะครับถามว่าทำไมต้องมีสไตลิสต์เพราะว่าการทำอาหารให้สวยเนี่ยมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องของความพึงพอใจและรสนิยมของบุคคลที่อยากจะมาทานอาหารจานนั้นๆ จุดเริ่มต้นของการก้าวมาทำอาชีพฟู้ดสไตลิสต์เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือความชอบนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือคงมาจากเรื่องของพื้นฐานทางบ้านนะฮะก็ที่บ้านทำเรื่องของสินค้าเกษตรกับอาหาร แล้วก็ส่วนตัวของผมก็ชอบเรื่องของศิลปะอาหารนะครับมีศิลปะนะครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้สินค้าเกษตรไทยเนี่ยมันมีราคา การจะเป็นฟู้ดสไตลิสต์ที่จะประสบความสำเร็จนะฮะก็ หลักๆเลยนะครับต้องรู้ธรรมชาติของอาหาร เข้าใจว่าวัตถุดิบอะไร ใส่กับอะไรแล้วออกมาเป็นอะไร รู้รสชาติ รู้ธรรมชาติการกิน รู้การเสิร์ฟของพ่อครัวแม่ครัว แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้แล้วสามารถทำได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็ว เพราะว่าหน้าที่ของฟู้ดสไตลิสต์คือหลักๆ คือส่งเสริมการค้าที่เป็นเรื่องของอาหารนะครับ
จากคำแนะนำของยอดฝีมือแห่งวงการศิลปะและอาหารอย่างอาจารย์ขาบแล้ว น้องๆ ก็สามารถสร้างรูทไปสู่เส้นทางนี้ได้ไม่ยาก เริ่มจากสำรวจตัวเองก่อนว่าชื่นชอบการทำอาหารและรักในงานศิลปะด้วยหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ไปต่อกันเลย โดยอาจเข้าศึกษาในคณะและสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ทั้งในแขนงวิทย์และศิลป์น้องๆที่มาสายนี้ก็จะมีความรู้เรื่องอาหารเป็นทักษะสำคัญ ก็อย่าลืมไปติดอาวุธด้านศิลปะเพิ่มกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่บอกว่ามาทางสายศิลปะอยู่แล้ว เช่นน้องๆที่เรียนต่อในสาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ ควรจะเพิ่มทักษะทางด้านอาหารเช่นเดียวกันค่ะ